ก็คงเป็นใครเป็นไม่ได้นะผมถ้าหากผมเกริ่นมาขนาดนี้ นั่นก็คือ คือ คือ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
กราบสวัสดีชาว Firsty Foxy หรือว่าชาวจักโลกที่น่ารักกันทุกๆคนนะครับผม วันนี้เราก็มาเจอกับผมในรายการเดิมครับผม ก็คือ First ส่งต่อ อี พี ที่สี่ครับผม แล้วใน อี พี สี่ นี้เป็นหนังสือที่ให้ความรู้แก่เด็กๆในสมัยนี้เป็นอย่างดีครับผม แล้วก็เป็นหนังสือที่หลายความสามารถไม่ว่าจะเป็นนักประดิษฐ์ นักกายวิภาค นักดนตรี โอ้โห หลากหลายนานาชนิดเลยนะผมที่เขาเหลือล้นความสามารถเป็นอย่างมากนะทุกคน ก็คงเป็นใครเป็นไม่ได้นะผมถ้าหากผมเกริ่นมาขนาดนี้ นั่นก็คือ คือ คือ พักเบรกโฆษณาสักครู่เดียวครับมารับชมครับผม
เดี๋ยวตบแม่งเลย
แฮ่ไม่ใช่นะทุกคน นั่นก็คือทะแดม
เลโอนาร์โด ดา วินซี
เลโอนาร์โด ดาวินซีนะฮะทุกคน ก็เป็นหนังสืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ ให้ความรู้ให้แก่เด็กๆในสมัยนี้เป็นอย่างมากนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะทุกคน หนังสือเล่มนี้ถือว่าหาได้ง่าย หาตามได้ที่ห้องสมุดของทุกๆโรงเรียน หรือหาตามได้ที่ห้องสมุดของหมู่บ้านก็ได้นะทุกคน หาได้ง่ายมาก หรือถ้าทุกคนไม่สะดวกก็สามารถซื้ออ่านเป็นส่วนตัวได้นะทุกคน น้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักจนเกินไปหนักกระเป๋านะนะนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปรับฟังเนื้อหาย่อๆจากผมที่ผมสรุปให้นะผม รับชมกันเลยแวบนะครับผม
Okay.
และต่อจากนี้ผมต้องขออภัยด้วยถ้าหากว่าผมมีการชะแง้มองบนนะผม เพราะว่าผมเขียนสคริปต์เอาไว้ในคอมนะ แล้วผมไม่สามารถอัดหน้าจอได้นะผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปรับฟังเนื้อหาย่อๆเลยครับผม เนื้อหามีประมาณอยู่ว่าพบกับชีวประวัติฉบับสมบูรณ์ที่สุดของชายผู้เป็นจิตรกร นักเขียนแบบนักประดิษฐ์ นักกายวิภาค นักดนตรี และนักปรัชญาสุดยอดศิลปิน ของยุคเรเนซองส์ และพหูสูตรผู้ลึกลับที่สุดคนหนึ่งของโลกที่มีชื่อว่าเลโอนาร์โด ดาวินซีฮะ คุณจะได้สัมผัสกับประวัติที่น่าเชื่อถือและเป็นส่วนตัวที่สุดเท่าที่เคยมีคนเขียนมานับตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เลือนลางในฐานะลูกนอกกฎหมายในชนบททัสกานี การฝึกงานในสตูดิโอของแวรอคคิโอที่ฟลอเรนซ์ หลายปีที่รับใช้คนใหญ่คนโตที่มีบารมีในอิตาลีของยุคเรเนซองส์ ทั้งตระกูลเมดิซี ฟอร์จา และบอจา รวมถึงความสัมพันธ์กับจิตรกรมิเคลันเจโลที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กันครับ ทำให้ได้เห็นเลโอนาร์โดในฐานะบุคคลที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้นก็ว่าได้นะทุกคน ถ่ายทอดผ่านในรูปแบบการ์ตูน ให้ความรู้ ให้ข้อคิดให้แก่เด็กๆได้อ่านง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะ โอ้โห แค่ผมเกริ่นมาขนาดนี้ทุกคนคงสนใจ ทุกคนสามารถหาในห้องสมุดของโรงเรียนหรือว่าห้องสมุดของ หมู่บ้านก็ได้นะฮะ หรือจะซื้ออ่านเป็นการส่วนตัวก็ได้นะ ส่วนประวัติของหนังสือเล่มนี้ที่ผู้แต่งนั่นก็คือยองจินนะฮะ และส่วนข้อคิดนั้นทุกคนสามารถไปอ่านในในหนังสือได้นะผม ผมไม่สามารถหยิบยกเอามา เขียนได้นะผม ผมไม่รู้ว่ามันมีจุดไหนบ้างที่เป็นข้อคิดนะทุกคนก็สามารถไปอ่านกันได้นะ แล้วต้องขอจบรายการ First ส่งต่อ อี พี ที่สี่เพียงเท่านี้นะผม ถ้าหากชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแฟนเพจของ Firsty Foxy ด้วยฮะ ทุกคนก็ติดตามกันเยอะๆนะผม และ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามรับชมใน อี พี หน้านะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ